โอ้เหรอ
อือฮึ
นี่ ชอนอาชอน อาชอน อาชอน อาชอน
ขอได้ปะคุณแจ๊ค
ขอขอเอ๊ะเอ๊ะ ไหนห้าช้อนนี่ ห้าช้อนห้าช้อนเอาไว้บนมือแล้ว เอาไว้บนมือแล้ว เออเออ ก็ดึง
เต้น Harlem Shake เหรอ Harlem Shake ปะดืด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 
งง
ไม่หยุดเต้นอ่ะ
ดึง
ขาขาขา
ห้าช้อนให้ให้อ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เก่งจังเลยอ่ะให้ภูมิใจ
ขอขอมั่งขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอ
ขอก่อนขอก่อน
ขอก่อน
สวัสดี
ขอครับขอ
สวัสดี
สวัสดีครับอ่ะ
อ่ะให้โอ้ย
เอามาเร็ว
ให้อ่ะให้ ที่ได้แล้ว
ทำไมมันเบอร์เบอร์อ่ะ เพราะมันซูมเหรอ
เปล่าเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสอีเสียงอะไร
เนี่ยมันเบลออีกแล้ว พอคุณใจขยับเยอะๆ เอ้ย ไม่โยน
มาใหม่มาใหม่ ขอขอ เพื่อไม่เอาไม่กินไม่กินไม่กิน ไม่กิน เขานึกว่าเล่นด้วยแล้ว
หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว เอ๊ะ มีไหมแต่เอ๊ะ เฮ้ยหายไปไหนแล้ว เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ภูมิใจ bye bye กล้องนี้ bye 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 bye
อุ้ย
อยู่มือไหน อยู่มือไหน อยู่ข้างไหน เออเห็นเหรอ เอ้ย หล่นนะครับ ไปอยู่บนเตียงหนูมะ